วันนี้เรามาดูพระนางพญาพระเฉพาะผู้หญิง จริงหรือมาชมกันครับ สวัสดีครับพบกับรายการเปิดอกเซียนกับผมเต้สระบุรีกันอีกครั้งแล้วนะครับเช่นเคยครับรายการของเราก็มาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องพระเครื่องพระบูชากันแบบสบายๆในหลายๆ EP ที่ผ่านมาแล้วเนี่ยนะครับผมก็ได้นำเสนอเกี่ยวกับพระชุดเบญจภาคีซึ่งก็ได้กล่าวไปหลายๆองค์แล้วแต่วันนี้จะขอกล่าวอีกสักองค์หนึ่งซึ่งไม่เคยกล่าวใน EP ที่ผ่านๆมาเลยนั่นคือพระนางพญาครับพระนางพญาเป็นพระที่ถูกบรรจุอยู่ในชุดเบญจภาคี1ใน5แต่ว่าพระนางพญาที่เราเรียกว่าเป็นพระนางพญาในเบญจภาคีนั้นคือพระนางพญาที่ขึ้นจากกรุวัดนางพญาของจังหวัดพิษณุโลกนั่นเองครับผมซึ่ง ความโด่งดังของพระเนื้อดินทรงสามเหลี่ยมที่ขึ้นจากกรุวัดนางพญาเนี่ยนะครับผมโด่งดังจนถึงขนาดที่ว่าพระเนื้ออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นทรงสามเหลี่ยมในวงการพระเนี่ยเราจะเรียกรวมๆกันว่าพระนางพญาทั้งหมดเลยละครับผม ครับวัดนางพญาเนี่ยถูกกล่าวถึงเป็นอย่างมากจนกระทั่งในหลวงรัชกาลที่5เนี่ยนะครับเวลาเสด็จประพาสที่เมืองพิษณุโลกเนี้ยในพ.ศ. 2444 ท่านยังได้ไปเยี่ยมชมวัดนางพญาซึ่งปีนั้นน่ะดันสำคัญคือพระนางพญาได้แตกกรุครั้งใหญ่อีกด้วยท่านยังได้นำพระเนี่ยกลับกรุงเทพมาบรรจุไว้ในกรุอีกหลายๆกรุในกรุงเทพทีเดียวแล้วครับและที่สำคัญจากหนังสือพระนางพญาของท่านตรียัมปวายซึ่งเป็นผู้ที่ก่อตั้งพระเครื่องชุดเบญจภาคีเนี่ยนะครับได้ไปค้นหาเรื่องราวและได้ตำนานการสร้างพระที่ถือว่าเป็นตำนานที่น่าเชื่อถือมากที่สุดเลยว่าใครเป็นผู้สร้างวัดพระนางพญานี้ ได้บันทึกจากตำนานนี้มีความว่า เมื่อศักราช 1501 มีกษัตริย์องค์หนึ่งครองเมืองพิษณุโลกมีอัครมเหสีทรงพระนามว่าเบญจราชเทวี ในลำดับนั้นมีศึกรามันมาตั้งล้อมเมืองพิษณุโลกทั้งสี่ทิศมีตาประขาวองค์หนึ่งนำพระพุทธปฏิมากรเล็กๆมาแจกจ่ายให้แก่ทหารที่ปราบปรามศึกรามันให้พินาศไป และเมื่อศึกรามันแล้วขอให้พระนางจงสร้างวัดเพื่อนำพระเหล่านี้บรรจุเจดีย์แล้วนำถวายพระนามว่าวัดสมเด็จนางพระยาเมื่อผู้ใดพบเห็นในกาลอนาคตให้นำติดตัวแล้วถวายด้วยพระคาถาไตรสรณาคมจะเป็นศรีสวัสดิมงคลบุญราศีทุกทิพาราตีการแล จากตำนานที่จะได้เห็นได้ว่าพระนางพญาเนี่ยแน่นอนเลยจะต้องมีความขลังประสิทธิ์ขนาดไหนและนอกจากนี้ยังไม่หมดนะครับเมื่อเรานำมหาศักราชที่กล่าวไว้ในตำนานคือมหาศักราช 1501 เนี่ยครับมาแปลงเป็นพุทธศักราชจะได้ตรงกับพุทธศักราช 1122 ซึ่งจะตรงกับกษัตริย์ของเมืองพิษณุโลกที่ครองราชย์ในเวลานั้นคือ พระมหาธรรมราชาธิราช และพระมเหสีที่สร้างพระที่กล่าวไว้ ในตำนานนั้นนะครับ ก็คือพระวิสุทธิกษัตริย์ ซึ่งทรงเป็นพระมารดาของสมเด็จพระนเรศวรนั่นเองแหละครับผม เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับตำนานที่กล่าวถึงผู้สร้างและพุทธคุณของพระนางพญาจึงไม่น่าแปลกใจเลยใช่ไหมล่ะครับว่านักสะสมรุ่นเก่าจึงรักและนิยมในพระนางพญาเป็นอย่างมาก จนเป็นหนึ่งในเบญจภาคีที่ไม่ว่าชายหรือหญิงนิยมห้อยบูชาติดตัวกันเป็นอย่างมากเลยล่ะครับผม พระนางพญาเนี่ยนะครับจากกรุนางพญาเราแบ่งเป็นขนาดใหญ่ได้3พิมพ์หลักๆ ก็คือ 1 พิมพ์เขาโค้ง 2 คือพิมพ์เขาตรง และ 3 คือพิมพ์อกนูนใหญ่ และยังมีขนาดเล็กอีก3พิมพ์หลักๆนะครับก็คือพิมพ์สังคติ อันที่2ก็คือพิมพ์ทรงเทวดาหรือพิมพ์อกแฟบ และอันที่3คือพิมพ์อกนูนเล็กครับผม ซึ่งเพื่อไม่ให้ EP นี้มันยืดยาวกันไปนักเนี่ยนะครับผมจะขอนำเสนอ1พิมพ์ก่อน ซึ่งเป็นพิมพ์ที่พบเห็นได้เยอะพอสมควรและเราก็สามารถจะพอที่จะเช่าหาได้ นั่นก็คือพิมพ์อกนูนเล็กครับ ซึ่งเราไปชมองค์จริงกันเลยดีกว่านะครับผม มาชมพระนางพญาพิษณุโลกองค์จริงกัน แต่วันนี้ ผมจะนำเสนอเป็นพิมพ์เล็กขนาดเล็กนะครับ ที่ว่ามี3พิมพ์หลักก็คือ1เลยนะครับ ก็พิมพ์สังคติก่อนนะครับผมเป็นองค์แรกนี่คือเรียกพิมพ์สังคติครับผมนะครับแต่ดูขนาดกันไว้นิดนึง อันดับที่2ก็คือพิมพ์ทรงเทวดาหรือพิมพ์อกแฟบ นะครับผมและองค์ที่3นะครับก็จะเป็นพิมพ์ที่เราจะมาเจาะตำหนิในพิมพ์ทรงให้ เพื่อนๆได้สังเกตกันว่าดูกันแบบไหนองค์นี้คือพิมพ์อกนูนเล็กครับผมครับเดี๋ยวเราจะมาดูองค์นี้กันเลยว่าแม่พิมพ์เนี่ยเขามีตำหนิในแม่พิมพ์ยังไงไว้ให้เพื่อนๆพี่ๆได้สังเกต เวลาไปดูกันนะครับว่าพระแท้หรือพระที่เป็นพิมพ์นิยมเนี่ยดูกันตรงไหนครับผมอันดับแรกเลยพระของนางพญาพิษณุโลกเนี่ยนะครับแทบทุกองค์เลยทุกพิมพ์เลยเกศจะต้องเป็นปลี สูงยาวและมีความคมชัดเห็นไหมครับดูเนี่ยจะเด่นปลีของเกศเนี่ยครับปลายเกศเนี่ยจะเด่นชัดคมชัดเจนหมดเลยนะครับเนี่ยชัดเจนก่อนมาดูตำหนิของอกนูนเล็กนะครับผมโดยที่ดูที่แก้มซ้ายเห็นไหมครับแก้มซ้ายนะครับผมแก้มซ้ายเนี่ยเขาจะป่องใช่เหมือนอมอะไรไว้เลยครับผมครับแต่พอมาคราวนี้มาดูที่แก้มขวา แก้มขวาเขาจะตอบ เนี่ยครับตอบ แฟบตอบเมื่อเทียบกันระหว่างแก้มซ้ายกับแก้มขวาจะเห็นความต่างกันได้ชัดเลยแล้วครับผมส่วนคราวนี้เรามาดูอีกนะครับว่าอันดับที่3เนี่ยสังกติของ อกนูนเล็กเนี่ยเขาจะชัดเจนครับผมและที่สำคัญวิ่งขึ้นมาต่อกับหูซ้ายพระ จะเป็นเส้นเดียวกันเลยครับเอาง่ายๆก็คือเหมือนกับหูซ้ายพระเนี่ยวิ่งปุ๊บแล้วก็วิ่งลงไปเป็นเส้นสังกติเลยครับผมเนี่ยครับต้องต่อกันไม่ขาดออกจากกันครับผมแล้วถัดมาเส้นสังกติเส้นรองคือเส้นล่างเนี่ยครับผมจะวิ่งเลยหัวไหล่ขึ้นมาทะลุหัวไหล่วางพาดปลายขึ้นมาสูงกว่าหัวไหล่เลยครับตรงนี้ก็เป็นตำหนิสำคัญของอกนูนเล็กอีกตำหนิหนึ่งเลยแหละครับผมครับ มาดูกันอีกครับผมหัวไหล่ครับหัวไหล่ฝั่งซ้ายจะเป็นมุม ค่อนข้างจะเป็นมุมเหลี่ยมแต่พอเรามาดูที่หัวไหล่ฝั่งขวาเขาจะโค้งเลยครับ ไม่มนมากกว่าหัวไหล่ฝั่งทางซ้ายเยอะเลยเนี่ยครับนี่ก็เป็นอีกตำหนิหนึ่งที่ว่าหัวไหล่สองข้างเนี่ยโค้งมนไม่เท่ากันโดยเฉพาะหัวไหล่ฝั่งขวาเนี่ยครับโค้งมากโค้งๆเลยครับผมเราลงมาดูกันอีกนะครับตรง ท้องน้อยทางฝั่งทางด้านซ้ายของพระเนี่ยครับเนี่ย จะเทย้วยลงมามีเนื้อย้วยลงมาซึ่งฝั่งอื่นก็จะแบนราบไปหมดจะมีเฉพาะเนื้อย้วยลงมาตรง ฝั่งซ้ายเนี่ยครับผมพยายามจะให้เห็นชัดๆหน่อยเนี่ยครับจะเป็นเนื้อย้วยขึ้นมาและใกล้ๆกับ จุดต่อไปที่ใกล้ๆกับท้องน้อยฝั่งนี้คือตรงข้อพับใต้ข้อพับเนี่ย จะเป็นแขนตรงๆลงมานะครับแล้วก็ตรงข้อพับเนี่ยจะเป็นเนื้อนูนๆ ซึ่งอาจจะเห็นยากนิดนึงถ้าเห็นยากยังไงเดี๋ยวผมอินเสิร์ตรูปชัดๆให้ดูกันตรงนี้ครับจะเป็นเนื้อนูนๆหนาแล้ว slope แฟบ คมบางลงไปเลยครับและก็ที่สำคัญเลยจากนูนเนี้ยพอ slope มาปุ๊บเนี่ยไหลขึ้นมาจนถึงปลายมือข้างซ้ายเนี่ยครับจะเป็นปลายแหลมและกระดกขึ้นเชิดขึ้นครับ ตรงนี้เดี๋ยวเราดูรูปชัดๆนะครับเนี่ยจะเห็นชัดเลยว่าปลายมือข้างนี้เขาจะแหลมชัดขึ้นไปครับผม พยายามจะให้แสงลงให้เห็นสักนิดนึงอย่างน้อยเราดูไว้ดูตรงไหนแล้วดูรูปใหญ่ๆทับอีกทีแล้วกันครับผมครับนะฮะเนี่ยครับแล้วก็ตำหนิสุดท้ายเลยนอกจากปลายมือแหลมแล้วเนี่ยครับเส้นสังกติเนี่ย ปลายเส้นสังกติเส้นบนเนี่ยครับเขาจะวิ่งลงมาผ่านซอกรักแร้ชนแขนขวาเลยครับไม่ขาดหายนะครับวิ่งลงมาเลยครับปั๊บผ่านเข้าไปในร่องซอกรักแร้จนชนท้องแขนขวาเลยครับตรงนี้สำคัญถ้า องค์ที่ทำเลียนแบบเลยแล้วก็แล้วแต่เนี่ยบางทีเนี่ยไม่ติดอยู่แค่ปลายๆไม่วิ่งลงมาในร่องรักแร้จนชน ท้องแขนขวาตรงนี้สำคัญอีกตำแหน่งเลยครับคราวนี้ นี่ตำหนิในแม่พิมพ์และคราวนี้เรามาดูวิธีการสร้างของพระนางพญาแทบทุกพิมพ์นะครับก็จะใช้การกดจากเนื้อดินในดินเนี่ยก็จะมีกรวดทรายผสมอยู่ให้เห็น แล้วก็ข้างเนี่ยนะครับเพื่อให้เป็นสามเหลี่ยมเนี่ยช่างจะใช้วัสดุมีคมตัดข้างไอ้การตัดข้างเนี่ยเราจะเรียกว่ารอยตอกตัดรอยตอกตัดเนี่ยผมเคยในนำเสนอเป็น EP สั้นๆไปแล้วลองไปย้อนดูกันนะครับก็จะได้รายละเอียดที่เยอะขึ้นแต่รอยตอกตัดเนี่ยคือเกิดจากการที่มีกรวดทรายเนี่ยนะครับเขาครูดไปในข้างนี้เห็นชัดเลยนี่ คือในกรวดทรายที่ หยาบๆที่ผสมอยู่ในเนื้อเนี่ยเวลาเขาโดนตัดเขาจะลากผ่านตัวผิวพรรณเนื้อพระเนี่ยครับทำให้เกิดรอยครูดเป็นทางๆเนี่ยตรงเนี้ยมันจะเป็นรอยครูดที่สำคัญและกระชับคมตึงแล้วถ้าพี่ๆส่องดูนะครับกรวดพวกนี้จะถูก เนื้อดินเนี่ย เขาเรียกว่าจับแน่นไม่หลวมลักษณะของกรวดที่อยู่ในปะปนอยู่ในดินของพระนางพญาเนี่ยครับจะแน่น ไม่ดูหลวมไม่ดูแบบเหมือนจะหลุดนะครับแน่นมากข้างหลังก็จะเป็นลายนิ้วมือ เนี่ยครับผมก็จะเป็นลักษณะเอกลักษณ์ของพระนางพญาแต่ดู ลองดูไม่แต่พิมพ์อื่นอันนี้พิมพ์อกแฟบหรือพิมพ์ทรงเทวดาครับก็จะเป็นรอยตอกตัดเหมือนกันเห็นไหมครับเนี่ย ข้างหลังก็จะเป็นลายนิ้วมือ นี่ครับผมรอยตอกตัดเนี่ยเราก็จะมักจะเห็นเป็นกรวดเป็นอะไรที่โดนดินเนี่ยจับแน่นอยู่ไม่หลวมไม่หลวมครับเนี่ยครับก็เป็นเอกลักษณ์ของพระนางพญาและก็ตำหนิในพิมพ์ที่ได้กล่าวไว้แล้วก็เพื่อนๆลองไปหาดูเทียบดูนะครับตำหนิพวกนี้โดยมากจะมีเกิน 80-90% ในพระที่องค์ที่ชัดเจนเลยละครับผม จบกันไปแล้วสำหรับ นางพญาพิมพ์อกนูนเล็กนะครับก็ขอบคุณมากเลยที่รับชมกันมาซึ่งเดี๋ยวใน EP หน้าๆเนี่ยผมก็จะนำเสนอพิมพ์ต่างๆต่อกันไปเรื่อยๆนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เป็นกำลังใจกับคณะผู้จัดทำด้วยแล้วก็สำหรับ ผู้ที่ดูแล้วมีคำถามสงสัยหรืออยากให้เราทำเรื่องราวใดๆนะครับก็ส่ง ความต้องการหรือข้อสอบถามมาได้ทางช่องทางต่างๆไม่ว่าจะเป็นแอดไลน์ inbox หรือโทรมาเป็นการส่วนตัวก็ได้ครับสำหรับ EP นี้คงต้องลากันก่อนครับสวัสดีครับผม